ต้องมาทำงาน ขุดเหมืองเออ ขุดเหมืองเอาไปขายเออมาเลี้ยงชีพเอาไปจ่ายค่าบ้านนู่นนี่นั่น เก็บไปขุดไปขุดไป เก็บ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 เลย ต้องเอาเงินเลยเก็บเงินก็ไม่ค่อยจะมีโอ้ ยิ่งช่วงนี้ด้วยช่วงโควิดซะด้วย เต็มแล้วเอาไปขาย โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Stone Miner เป็นเกมขุดเหมือง ไปเล่นกันดีกว่า มีอะไรอัปเกรดอันนี้อัปเกรด อุ้ยไปต่อ ขุดเหมือง ปึ๊บ อันนี้ขุดได้ นะขุดได้แล้วขุดได้แล้ว สีแดงขุดได้แล้วว้าโอ้โหเครื่องกระตุกอะ อืมตัดไม้ด้วยตัดไม้โอ้เก็บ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 แร่ด้วยเก็บแร่ด้วย เก็บแร่เก็บแร่เก็บแร่ เราต้องเอาเงินไปเลี้ยงครอบครัว อึบ อึบ ไปขุดไปขุดไป อึบ อือ เต็มละไปขาย ได้เท่าไหร่ ได้หนึ่งพัน โอเคเลยได้บ้าง โอเคโอเคโอเค โอเคเก็บต่อเลย อืม อืม มีแม่เหล็กด้วย โอ้โห โอ้โห ดูดได้ นี่อะไรอะ เก็บ โอ้ infinity สวยครับอย่างนี้สวย ขุดไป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  อะไรกัน โอ้โห เฮ้ยดีว่ะ อะไร โอ้โห โอ้ my god ได้แก โอ้ my god โอ้ โอ้โหไม่ต้องทำอะไรบอกเลยไม่ต้องทำอะไรรวยรวย หมดหมดหมดเกาะหมดเกาะบอกเลย บอกเลยว่าหมดเกาะ นี่ อะไร แมปอืมอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เรามาอย่างนี้ก่อน ขายก่อน ได้มาสองพัน อะไร เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ขออัปเกรดแป๊บนึง ไปดูที่แมป ดูที่แมปต่อ นี่เลเวลสอง ขุดต่อขุดต่อ เฮ้ยขุดไวขึ้นอะไรแก โอ้โหไดนาไมต์โอ้โห โอ้โห ต้องใช้โฆษณาแล้วเหรอ นึกว่าจะให้ฟรีตลอด เฮ้ยได้แหละ โอ้สบายบอกเลยสบายมรกตเนี่ย ใช่ไหมมรกตใช่ไหม สบายสบายบอกเลยโอ้โห ไม่คณะมือหรอกนะ อืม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  อืม ขายขาย sell sell เฮ้ยอยากได้ ไว้ก่อน อืม ดูโฆษณามันก็ได้ทำงานเร็วขึ้นดีกว่า นะครับเดี๋ยวไปดูโฆษณาก่อนนะ เฮ้ยได้ครบแล้วตีตีทำงานอย่างรวดไว นี่ โอ้โหไวมาก ต้องงี้ถึงจะมัน นั่นแหละนั่นแหละ เอาเข้าไปเข้าไปนั่นแหละ ถ่ายให้หมดถ่ายให้หมดถ่ายให้หมด นี่แหละ อะไรอะโอ้ไม่เอา ไม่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  เอารถหนี รถหนีไปแล้ว ไอ้ขาย อัปเกรดอัปเกรดอะไรอะ เลเวลหก ไปก่อนไปก่อน อัปเกรดอัปเกรดสักหน่อย อ่าโอเค เฮ้ยมีมีมีเพชรฟรี เก็บ โอ้คราวนี้ไม่ต้องทำอะไรเก็บอย่างเดียว เก็บอย่างเดียว เก็บอย่างเดียว เก็บอย่างเดียวบอกเลย ก็หมายได้ยัง ไปก็หมายได้ยัง แมปใหม่อ่าโอเค แมปใหม่มีแร่อะไรมาใหม่ไหม ว้าวมีแร่สีส้มด้วย เก็บไป ถ่ายไป ถ่ายไป ถ่ายตรงไป ถ่ายไป ถ่ายไป เดี๋ยวก็หมดเองถ่ายไป ถ่ายไป ถ่ายไป โอ้ย แร่สีส้มถ่ายยากอยู่ เฮ้ยมีแร่สีเขียวไง โอ้แร่สีเขียวเดิมอะ อืม จัดไป จัดไป กำลังนึกเลยว่าเกมนี้มีโฆษณา ขึ้นมาเลย โอ้โห ก็เต็มเยอะ ถ่ายไปก่อน ถ่ายไปก่อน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  ที่ขายอยู่ไหน โอ้ อ่าดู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 โฆษณาก็ได้ เกมนี้มีกี่แมป โอ้โห จะเล่นหมดไหม <laughs> มีกี่แมปไม่รู้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโหเยอะว่ะ เยอะจัดจัด จะเอาให้หมดดีไหมเอาให้หมดเลยไหมเออเราให้หมดอยู่แล้ว ต้องเอาให้หมดอะถ้าไม่หมดก็ ไม่รู้ เฮ้ย บอก next level unlock โอ้เราไปได้เลยเราไม่ต้องขุดให้หมดนี่ โอ้ไปเลยดีกว่าก็ได้ไม่ต้องเสียเวลา เอาเลยนะ ผมจะปลดล็อกให้หมดทุกด่านเนี่ย หมดทุกแมป บอกเลยตัดยาวๆครับ <laughs> บางทีอาจจะมีตัดข้ามด่านนะก็เพราะอยากให้มันเร็วไง โอเค แมปที่ห้ามีสัตว์เลี้ยงด้วย ว้าวสัตว์เลี้ยงช่วยอะไรได้เนี่ย ไม่รู้สิ เอ่อไม่รู้ ตอนนี้เรามาที่ห้าแล้วจะหมดไหมเนี่ย <laughs> แบบอย่างเยอะเลยอะ ไม่หมดก็ขออภัยด้วยนะ ไม่น่าหมดอะเอาจริงๆอะ เอ่อ เอาพัก ไว้แค่ด่านที่สิบดีกว่านะ นะ ไม่น่าหมดอะเอาจริงๆอะ น่าจะนาน อ่ะ ด่านถึงด่านที่สิบแล้วพอเลย โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ด่านที่หก ผมว่าต้องหยุดไว้แค่นี้ เพราะว่า ไปไม่ได้แล้ว พัง พังแล้ว มันพังแล้ว มันจะพังแล้ว เห็นไหม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า นะจ๊ะ